สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DSD ชี้ช่องอาชีพค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับอาชีพอาชีพหนึ่งค่ะ ที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน นั่นก็คือพนักงานหน้าร้านนะคะ หรือว่าพนักงานที่เติมน้ำมันนั่นเองที่เราคุ้นเคยกันนะคะ พนักงานเติมน้ำมันนะคะ จะต้องมีทักษะอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จูจะพาทุกท่านไปพบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนงนาถเช่งเหานะคะ เป็นผู้จัดการสาขาเขาชัยสนสามค่ะพอดีว่าทางสาขาได้รับข่าวสารนะคะ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุงนะคะ จากระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ทั้งนี้นะคะสาขาได้ส่งพนักงานไปอบรม แล้วก็จากที่พนักงานของเราไม่ได้รับความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่พนักงานมียังไม่เพียงพอนะคะ พอไปฝึกอบรมกลับมาพนักงานก็ มีความกระตือรือร้น มีความพัฒนาทักษะในการ ต้อนรับลูกค้าบริการลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นที่พึงพอใจของลูกค้ามาก ค่ะ ทั้งนี้นะคะทางสาขาก็ขอขอบคุณนะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุงนะคะ ที่ได้เปิดหลักสูตรให้กับพนักงานได้ไปอบรมนะคะ ซึ่งได้พนักงานได้ทักษะที่ดีๆ กลับมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้สาขาของเรานะคะ เป็นที่รู้จักและก็ลูกค้ากลับมาใช้บริการใหม่ แล้วก็ลูกค้าเดิมๆก็ชื่นชมพนักงานที่ไปฝึกอบรมมานะคะ ทางนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เปิด อบรมบริการเรื่องการบริการดีๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงธิดาแก้วคงธรรมนะคะ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งแคชเชียร์หน้าร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเอมอนบุญปัญญานะคะ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งแคชเชียร์หน้าร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวาสนาทวีวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องยิ่งนะคะ ตอนนี้เป็นพนักงานเติมบริการน้ำมันหน้าลานค่ะ ตอนนี้กำลังจะปรับเป็นแคชเชียร์ค่ะ
ผู้จัดการได้แจ้งมาค่ะว่าจะคัดเลือกพนักงานสาขาละหนึ่งคนให้เข้าไปฝึกอบรมที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพัทลุงค่ะ ก็เข้าไปฝึกก่อนไปก็คือมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว แต่พอเข้าไปเราก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ การบริการหน้าร้านปั๊มน้ำมัน
ในการบริการหน้าร้านห้า step นะคะ ในการรับ บริการ กับลูกค้านะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมก็มีความปลอดภัยในการเติมน้ำมันค่ะ
ค่ะและเราก็สามารถให้เหมือนเวลาลูกค้าถามบอกว่าน้องพี่จะเติมลมรถคือเติมยังไงเราก็สามารถให้คำแนะนำลูกค้าได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าแต่ก่อนเราก็คือรู้แต่ว่าคือรู้ไม่ละเอียดว่าจะต้องเติมยังไง จากด้านไหนไปด้านไหนคะแล้วก็บัตรแต่ละชนิดที่ลูกค้าต้องใช้คือแบบไหนจะ
ได้ได้ความรู้เรื่องโปรโมชั่น เราได้แนะนำสิทธิประโยชน์ก็คือโปรโมชั่นน้ำมันเครื่องโปรโมชั่นบัตรโปรโมชั่นไอ้ที่เป็นส่วนลดต่างๆอีโค้ดบัตรอะไรก็คือว่าเราได้เอามาพัฒนาฝีมือได้เอามาใช้ได้มาปฏิบัติจริง แล้วก็ได้เรียนรู้เมื่อที่ว่า ไอ้น้ำมันเครื่องก็คือค่าตกบกพร่องให้คือเราจะได้มาโรเม็ดเราถึงเราจะเป็นผู้หญิงแต่เราก็สามารถที่จะบอกลูกค้าได้ว่าคาดนะคะควรเติมนะคะต้องจ่ายตัวนี้นะคะก็คือแบบว่า ก็คือมันจะพัฒนาตัวเราให้มีประสิทธิภาพขึ้นในการที่ว่าเราบริการหน้าร้านจากที่ว่าดีอยู่แล้วกับดีขึ้น
คือที่ไปฝึกอบรมอ่ะคือเราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักและคือความสำคัญของลูกค้าที่เราจะบริการให้ลูกค้าแล้วก็เราก็ ก็ได้นำมาบอกเพื่อนๆว่ารอบหลังถ้าเหมือน ได้มีโอกาสก็จะให้ผู้จัดการส่งเด็กคนอื่นเพื่อจะได้มีความรู้เพิ่มเติมเหมือนกันแล้วก็ได้นำกลับมาใช้ที่ปั๊มน้ำมันของเราเพื่อการบริการที่ดีขึ้นของบริษัทปั๊มพีทีค่ะ
ขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุงนะคะ ที่ว่าให้เข้าไปอบรมนะคะ ได้เรียนรู้พื้นฐานเพื่อเอามาใช้ในบริการหน้าร้านต่อไปนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ว่าให้โอกาสหนุ่ยได้ไปอบรมวิชาได้เอามาความรู้มาพัฒนาตัวเอง พัฒนาปั๊มพัฒนาน้องๆก็คือได้สอนน้องๆไปอีก แบบหนึ่งค่ะว่า ความรู้นี่ก็คือว่าใช้ได้ไปทุกรุ่นค่ะ
ค่ะทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุงนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดฝึกอบรมหลักสูตรนี้นะคะเพราะว่าเป็นหลักสูตรการบริการพนักงานปั๊มนะคะหน้าลานนะคะเพราะว่าจังหวัดพัทลุงนะคะเป็นมีสถานีบริการจำนวนมากซึ่งอยู่ใกล้กับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเป็นหน้าด่านของภาคใต้ค่ะที่จะไปสู่จังหวัดภาคใต้นะคะก็อยากจะฝึกอบรมทบทวนหลักการบริการให้กับพนักงานหน้าลานนะคะก็ได้ทำการประชาสัมพันธ์นะคะให้กับปั๊มน้ำมันหน้าลานของจังหวัดพัทลุง ทั้งจังหวัดนะคะได้มีความสนใจส่งพนักงานเข้ารับการอบรมนะคะซึ่งหลักสูตรนี้นะคะเราก็จะเน้นถึงเรื่องหลักการบริการนะคะตั้งแต่การรับลูกค้าเข้ามาในปั๊มนะคะแล้วก็การ ทบทวนออเดอร์นะคะแล้วก็การแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมแล้วก็การบริการเสริมให้กับลูกค้าแล้วก็ตั้งแต่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่งลูกค้านะคะก็ ได้รับความสนใจจากปั๊มในจังหวัดพัทลุง การใช้บริการรับลูกค้าในการบริการของจังหวัดพัทลุงค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลากหลายอาชีพนะคะ ที่ทางสถาบันนะคะ และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ให้การฝึกอบรมนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้กันเลยมาได้นะคะ ที่สถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศนะคะ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หกกดสี่ค่ะ วันนี้นะคะ DSD ชี้ช่องอาชีพก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจูนไปเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่า น้ำเติมค่ะ เติมไหมคะ มาเลยค่ะ